พูดถึง KBank
ครับครับ
ก็ ฮอตฮิตนะมาหลายวันทำการติดต่อกันละก็มี story ในเรื่องของการจ่ายปันผลพิเศษอย่างที่พี่ธนชัยพูดถึง
ครับ
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ถือว่าเรียกเสียงฮือฮานะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังประจำวัน
ครับ
นะหลังจากที่มีการปิดสมุดทะเบียน ผู้ถือหุ้นปรากฏว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ของ KBank โดยปรากฏชื่อของบริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่าพี่ กัลฟ์ เราเนี่ย
ครับอืม
นะฮะ ล่าสุดเนี่ยจากการสำรวจ รายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ปรากฏว่าพี่ กัลฟ์ ทะยานขึ้นมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับห้าของ KBank
อืมครับ
ด้วยสัดส่วนนะฮะ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิในการออกเสียงทั้งหมดในกิจการ
ครับ
จำนวนหุ้นนั้นคือเจ็ดสิบเจ็ดล้านหุ้นนะพี่กัลฟ์เนี่ยก็จะเป็นรองสำนักงานประกันสังคมอันนี้สปสนะ
ครับครับครับ
อยู่ในอันดับสี่มีอยู่ประมาณสักแปดสิบล้านหุ้นเศษๆแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นบัญชี custodian ที่ก็ไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังบ้าง
ครับ
และก็จะมีในส่วนของไทย เอ็น วี ดี อาร์ ซึ่งไทย เอ็น วี ดี อาร์ ถ้าไปดูเนี่ยก็จะมีแต่ custodian ถืออยู่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ custodian หลายๆแห่งงั้นถ้าเอาเป็นรายบัญชีนะที่มันจับต้องได้ว่าเป็นหน่วยงานใดหรือเป็นบุคคลใดนั้นเนี่ย วัดกัน ปอนต่อปอนก็ต้องบอกว่านิกกอล์ฟเนี่ยใหญ่เป็นเบอร์สองนะ ใหญ่เป็นเบอร์สองนะเพราะพวกที่ถือผ่าน
ครับ
custodian เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มี board seat นะอาจจะไม่ได้ส่งโควต้า ในส่วนของ board seat เข้ามาฉะนั้นถ้าว่ากันตามรายบัญชีที่จับต้องได้กัลฟ์วันนี้คือเบอร์สอง
ครับ
ของ KBank
ครับอืม
ตรงนี้คือปรากฏการณ์ที่ก็เราถือว่าเรียกเสียงฮือฮานะเเป็นอย่างมากเมื่อวานนี้
ครับผม
ทีนี้ก็เลยมีการประเมินว่าหากในส่วนของ กัลฟ์ เองเนี่ยนะฮะ ถือหุ้น KBank มาจนถึงวันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะฮะนั่นเองจะทำให้ กัลฟ์ เองได้รับสิทธิ์ปันผลจำนวน แปด บาท รวมถึงปันผลพิเศษอีก สองบาทห้าสิบ สตางค์ รวมกันเนี่ยสองก้อนซึ่งปันผลประจำปี แปด บาทเนี่ยเขาจะจ่ายกันวันที่ แปด พฤษภาคมส่วนปันผลพิเศษ สองบาทห้าสิบ นะเอ่อเขาจะจ่ายกันวันที่ หก มิถุนายนฉะนั้นรวมกันสองก้อนนี้เนี่ย เอ่อก็จะส่งผลทำให้ กัลฟ์ เองในช่วงไตรมาสสองมีโอกาสจะบันทึกนะฮะรายได้จากเงินปันผลของ KBank ตรงนี้เนี่ยเข้ามาประมาณสัก แปดร้อยเก้า ล้านบาท
อืมครับผมครับอืม
อันนี้เอาแค่ช็อตเดียวช็อตแรกเลยนะประมาณสักแปดร้อยล้านเศษๆที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของกำไรสุทธินะครับของ
ครับ
กัลฟ์ ในช่วงไตรมาสสองนี้ มีการสอบทานไปยังคุณยุพาพิน วังวิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินก็คือ ซี เอฟ โอ ของ กัลฟ์ เอาง่ายๆนะคำถามแบบตรงไปตรงมาที่นักข่าวถามคุณยุพาพินเนี่ย
ครับ
ถามว่าเอ๊ะงานเนี้ยมันเป็นการลงทุน เอ่อเป็น investment แบบทั่วไปหรือเป็น
อืม
investment แบบมี ยุทธศาสตร์
ครับ
<laughs> นะ investment แบบมียุทธศาสตร์นั่นเองก็หมายถึงว่าเอ๊ะเอ่อมันเป็นแผนการขยายกิจการของ กัลฟ์ หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ที่จะเข้าไป take over แบงก์กสิกรไทย
ใช่ครับ ครับครับผมซึ่งก็คุณยุพาพินเขาก็บอกว่าคือ KBank เนี่ยเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องสูงนะครับ พีบี
อืม
วี ต่ำ พี อี ต่ำนะครับแล้วก็มีประวัติการจ่ายเงินปันผลต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือ Dividend Yield เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเองเนี่ย กัลฟ์เนี่ยจึงเข้าลงทุน KBank เพื่อที่จะมุ่งหวังผลตอบแทนเงินปันผลและอัพไซด์จากราคาหุ้นดังกล่าวในอนาคตนะครับแล้วก็การลงทุนหุ้น
อืม
KBank ครั้งนี้ก็จะรอรับเงินปันผลเข้ามาในช่วงของไตรมาสสองประมาณ แปดร้อยแปด ล้านบาทนะครับแหมก็ ก็ อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อที่จะหวังเงินปันผล
<laughs> คือคุณยุพาพินเนี่ย
อืม
ก็ยังพูดเหมือนกับครั้งก่อนจำได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ๆมีชื่อ กัลฟ์ โผล่มาถือ KBank
แล้วก็หายไป
เอ่อวันนั้นคือเรียกเสียงฮือฮามาแล้วรอบหนึ่งนะ
อ่า ครับ
เอ่อซึ่งวันนั้นคุณยุพาพินก็บอก กัลฟ์ เนี่ยมี portfolio ในการลงทุนอยู่แล้ว
ครับครับ
มันเป็นการบริหารสภาพคล่องส่วนเกินของบริษัทนะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกหุ้นที่จะให้ปันผลได้ดีหรือหุ้นที่มีโอกาสจะได้ capital gain
ครับ
นะฮะเอ่อฉะนั้นแล้ว KBank เนี่ยด้วย criteria ต่างๆที่บริษัทกำหนดออกมาเนี่ยนะ KBank ก็ถือเป็นหนึ่งใน candidate
ครับ
ที่ดีที่สุดก็เลยเข้าไปลงทุนแต่เป็นการลงทุนทั่วไปนะ
ครับ
ไม่ใช่ลงทุนแบบมุ่งหวังที่จะไปเทคโอเวอร์กิจการหรืออย่างไรซึ่งวันนั้นกับวันนี้เนี่ยคุณยุพาพินยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเป็น investment โดยทั่วๆไป
อืมครับ
โอ้โหแต่ดูสัดส่วนปัจจุบันเนี้ย สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนเขาก็เชียร์นะไหนๆก็ไหนๆ กัลฟ์ take over กสิกรไทยไปสักหน่อยดีไหม นะเพราะกสิกรไทยเนี่ยไม่มีเจ้าภาพมานานแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มันเป็นลักษณะของการถือหุ้นแบบเบี้ยหัวแตก
เยอะมากเยอะมากๆใช่ครับ
ใช่ไหมไม่มีเจ้าภาพมานานแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
หลายคนเขาก็มองว่าถ้ากัลฟ์เข้าไปถือ
อืม
กสิกรไทยเนี่ย
อืม
ก็น่าจะทำให้มันมีพัฒนาการอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นได้
อืมครับผม
นะแล้วก็ด้วยโครงข่ายทางธุรกิจของกัลฟ์ในปัจจุบันที่ก็เป็นเจ้าของทั้ง Advance นะเป็นเจ้าของไทยคม
นี่จะมีเจ้าของเจ้าของแบงก์อีก
ถูกไหมฮะ
อ่า
แล้วเขาก็มีในขาของ Virtual Banking ที่อยู่ระหว่างการรอใบอนุญาต
อ่า ใช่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 ครับ
ยื่นไปแล้ว ยื่นร่วมกับแบงก์กรุงไทย
ครับอืม
นะฮะยื่นร่วมกับ โอ อาร์
ครับ
เอ่อ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วเดี๋ยวมี Data Center อีก
โอ้
ที่ทำร่วมกับ Singtel
ครับ
นะฮะ แล้วก็มองว่าเอ๊ะถ้าพี่กัลฟ์เนี่ยไป take KBank จริงๆ
อืม
ก็น่าจะทำให้มันมีพัฒนาการเกิดขึ้นได้นะเอ่อ KBank อาจจะมีการปรับรูปปรับโฉม
อืม
นะตัดลดไขมันบางส่วนที่ไม่จำเป็นอะไรออกไป
ครับ
น่าจะกลับมาเป็นหุ้นสถาบันการเงินที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกับนักลงทุนได้มากขึ้น
ครับอืมอืม
หลายคนเขาเชียร์ นะแต่คุณยุพาพินยังยืนยันนะว่าการเข้าลงทุนครั้งนี้ก็เหมือนครั้งก่อน
ค่ะครับ
มันเป็นการบริหารสภาพคล่อง
ครับ
ส่วนเกินเพียงเท่านั้นแต่นี่กดไป
ครับผม
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะ
เยอะนะครับเยอะเยอะเยอะกว่ารอบที่แล้วด้วยนะเยอะ
โอ้โหรอบที่แล้วแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเยอะกว่ารอบที่แล้วสูงมากนะครับผม
นะ รอบนี้กดไป สามเปอร์เซ็นต์กว่าอ้าวก็น่าสนใจนะ
ครับ
<laughs> วันนี้เหมือนกับ บริษัทก็ประกอบธุรกิจหลักอยู่แต่สามารถ ไปลงทุนในหุ้นได้อันนี้หลักเป็นหมื่นล้านนะ
ครับอืม
เจ็ดสิบเจ็ดล้านหุ้นเนี่ย ตีที่ราคาปัจจุบัน อย่างต่ำๆก็ต้องมีสัก หมื่นหนึ่งพัน ล้าน
อืม
สำหรับมูลค่าการลงทุนในครั้งนี้แต่นั่นแหละนะฮะดู
ครับอืม
ราคาหุ้น KBank เองก็ปรับตัวสูงขึ้นมา ตลอดนะฮะต่อเนื่องวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ติดต่อกันละ ก็อย่างที่พี่ธนชัยพูดถึงมันมีทั้งเรื่องของปันผลพิเศษ
ใช่ครับ
ที่เข้ามาช่วยกระตุกกระเตื้องอารมณ์ของนักลงทุน
ใช่ครับครับ
นะแล้วพอเจอข่าวกัลฟ์เข้าไปอีกปิดสมุดทะเบียนมา
อืม ครับ
อ้าวโผล่ชื่อพี่กัลฟ์มา <laughs> ตรงนี้มันยิ่งสร้าง sentiment เชิงบวกนะครับ
ครับ
ให้กับตัวของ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  KBank ได้นะก็น่าจับตามองนะอย่าลืมหลายคนเขาเชียร์ว่าให้มันเป็นการ take over ไปเถอะ
คือประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือไม่มีใครทราบว่าต้นทุนของ กัลฟ์เนี่ยเข้าไปซื้อเนี่ยที่ราคาเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่มีมุมมองกันเดี๋ยวดูกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า คือ มองกันว่าอาจจะอยู่อาจจะต่ำกว่าประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท
อืมก็คือซื้อมาได้ก่อนหน้านี้
อืม ใช่อาจจะซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการไล่ซื้อมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับผมแต่อย่างน้อยนะครับก็เป็นการยืนยันว่าจากนี้ไปจนถึงจนถึงกว่าจะขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยนะครับราคาหุ้น KBank เนี่ยไม่ย่อแน่
อืม
อ่านะครับอืม
อ่ะก็ เดี๋ยวคงต้องจับตาดูนะฮะว่าเขาจะมีการขยับเขยื้อนอย่างไรหรือเปล่าในช่วงหลังจากนี้
ครับ
ถ้าเป็น investment ทั่วไปก็ว่ากันนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะรับปันผลอาจจะมีการขายทำกำไร
ครับอืม
หุ้นในบางส่วนหรืออาจจะมีการลงทุนเพิ่มอันนั้นก็ก็ก็ว่ากันไปนะตามกลยุทธ์ของ
ครับ
กัลฟ์ ที่เขากำหนดมาแต่หากเป็นการ take over ตรงนี้จะถือเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่มากๆนะฮะแต่มันก็น่าคิดอีกนั่นแหละคือถ้าหากว่า กัลฟ์ ไป take over KBank นั่นเองอาจจะเท่ากับเป็นการ ตัดช่องทางในการระดมทุนของตัวเองออกไปซึ่งอาจจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นัก
ครับ
คืออย่าลืมว่า กัลฟ์ เองเนี่ยเป็นบริษัทที่มีการขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้เงินทุน ซึ่งเงินทุนจะมาจากไหนล่ะ
อืม
ก็มีการขายหุ้นกู้
ครับ
มีการเพิ่มทุน
ครับ
ถูกไหมฮะแต่เรื่องเพิ่มทุนสำหรับกัลฟ์ได้ตัดทิ้งไปได้เลย
ครับ
นะฮะมีการขายหุ้นกู้ แล้วมันก็ต้องมีการใช้เงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินฉะนั้น KBank เองเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสถาบันการเงินหลักนะที่มีการสนับสนุนด้านสินเชื่อให้กับกิจการขนาดใหญ่อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหากว่า กัลฟ์ เองเนี่ย take over KBank เข้าไป มันอาจจะไม่เป็นผลดีในแง่ของช่องทางการระดมทุนที่อาจจะหายไป
อืม
เพราะถ้าเป็นเจ้าของขึ้นมาแล้ว
ใช่
จะไปกู้ก็ไม่ได้
ครับอืม
มันเป็น conflict of interest ถูกไหม
ครับครับอืมอืมอ่ะ
โอเคอ่ะก็เฝ้าติดตามประเด็นนี้กันอย่างใกล้ชิดนะฮะ